โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ อ่าไทยนะครับผมนะในเกม One Punch Man The Strongest นี่คือคลิปที่สี่แล้วที่ผมอัดคลิปนะสามคลิปเมื่อกี้ที่ผมอัดคือเสียงเกมแม่ง หลุดนะครับผมนะโอ้โหแม่งคือลองคิดสภาพเดี๋ยวผมปิด อ่าเสียงเกมไปแล้วแม่งยังได้ยินแม่งบั๊กนะครับผมมันบั๊กเกินไปนะทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรเราจะมาชี้แจงกัน วันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องเน็ตก่อน เอ่อเน็ตผมใกล้หมดแล้วทุกคน เอาเวลาผมลงคลิปอาจจะลงประมาณช่วงดึกๆนะทุกคนนะถ้ามันเด้งตอนกลางคืนก็ไม่ต้องแปลกใจนะเน็ตผมความเร็วหมดนะ อ่า อาจจะลงแค่วันละคลิปไม่ก็สองวันละคลิปนะทุกคนนะหรืออาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมก็ต้องดูอีกทีนึงก็ถ้าผมหายไปขอโทษด้วยนะนะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือผมอยู่ อ่าตอนนี้นะผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้าห้าสามทุกคน เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ผมเลิกเล่นไปประมาณปีนึงแล้วทุกคนปีกว่าแล้วนะ ถือว่านานมากเลยนะผมนะปีกว่าแล้วมี โซนิกอาวุธสามดาวแล้วทุกคน นะ คือ ตอนนั้นคือไม่ได้ต่อเพราะอะไรเพราะอะไรไม่รู้ไหมทุกคนเพราะว่ามันเบื่อแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วผมผม move on มาแล้วนะ ผมจะไปอยู่เซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าทุกคนบอกเลยว่าเจอทั้งสายฟรีล้วนสายกลางที่ทั้งเติมและฟรีและสายเติมที่เทพทรูกันทุกคนนะทุกคนนะ บอกเลยว่ามันแน่นอนในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้านะผมนะรอดูได้เลยคลิปนะครับผมนะ <coughs> ส่วนเดี๋ยวผมจะ spoil คลิปต่อไปที่ผมจะกำลังคิดนะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมเองนะก็คือเกมเอาชีวิตรอดนะผม เกมแรกจะเป็นออกแนวเป็นแฟนตาซีนะทุกคนนะเกมที่สองก็จะเป็น Minecraft เดี๋ยวรอให้ผม ได้ตังค์ก่อนนะทุกคนไม่ต้องใส่ใจเรื่องเสียงผมนะผมเหนื่อยแล้วผมผมผมเล่นกับแมวมาแล้ว แล้วผมหายใจแล้วผมก็โทษด้วย คือจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอ่าอะไรนะ Minecraft นะทุกคนราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะ เดี๋ยวผมรอให้ได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวผมจะ search ในราคาตอนที่มันช่วงลดราคานะคนมันมีโปรโมชั่นของมันอยู่อาจจะเหลือประมาณยี่สิบเก้าบาทนะทุกคนนะเดี๋ยวผม หาตังค์ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวถ้าผมได้อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะทุกคนนะ ส่วนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรก็คงแค่มาชี้แจงเรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะไปนะผมนะ แล้วเจอกันทุกคนนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าผม โอเคไม่มีอะไรแล้วผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ เฮีย โคตรเหนื่อยเลยสัตว์สี่คลิปเลยเฮีย